สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์จะได้ไม่เสียเวลานะลูกนะ วันนี้นะคะเก้าโมงเก้าโมงตรงนะคะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์กับคุณครูเล็กจันทิมานะคะ ลูก วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ การสร้างนะคะ โจทย์ปัญหา จากโจทย์ปัญหาการลบนะคะ จากภาพ จากภาพเขาจะมีภาพให้เด็กๆนะคะ แล้วให้นักเรียนให้นักเรียนเรียนรู้จากภาพนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน สร้างโจทย์จากภาพนะคะ เราเราเราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาไปแล้วนะคะ เมื่อชั่วโมงของของรองต้นน้ำนะคะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆได้ทำไมลูก เด็กๆได้เขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบไปแล้วนะลูกอ่าคราวนี้ก็คงไม่ยากนะคะ อ่า มาดูเลยนะลูก นะคะ อ่า ที่เราจะทำกันในหน้านี้ก็คือ อ่า ที่บอกนะลูก เก้าสิบหก ที่บอกไว้นะคะ ลูกนะ อ่า เดี๋ยวเปิด เก้าสิบหก เลยลูก เล็กไปไหนแล้วเนี่ย หนึ่งสองเนี่ย
น่าเป็นของที่คุณครู
ที่มา
อืม อืม โอ้ยมันพอดีพอดี อ้าวอะไรกัน ฉันเลื่อนเลื่อนนะ
ค่ะ อ่ะ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะลูกนะ เขาจะมีภาพให้เด็กๆนะคะ และนักเรียนต้องดูภาพและอ่านเรื่องราวของภาพให้ได้นะลูก แล้วก็ตีความนะคะ นะพิจารณาภาพให้ได้ว่าเขาเขาจะบอกให้เราทำอะไรนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่เราจะ อ่านำมาสร้างโจทย์ปัญหา นักเรียนดูเด็กนะคะ เด็กชายอ้วนกำลังน้องอ้วนกันแล้วกันนะลูกนะ น้องอ้วนกำลังเล่นอะไรลูก ลูกลูกบอลใช่ไหมคะ
ลูกบอล
อ่า น้องอ้วนกำลังเล่นลูกบอล ให้ให้เราทำอย่างนี้แล้วลูก เขียนนะคะ
เรียงลำดับผิด
เขียน เอ่อ เห็นไหมคะลูก ตัวเลขลำดับนั่นเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะลูก เพื่อเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ แล้วก็เติมคำตอบ เห็นไหมคะ นี่คือคำสั่งนะลูกนะ อ่า ทีนี้เราจะเรียงลำดับอย่างไรเราดูภาพก่อน
ลูกบอลเจ็ดลูก
อ่า น้องอ้วนนะคะกำลังเล่นลูกบอลกันนะ ลูกบอล อ่า ในใส่ตะกร้าคนเดียวนะลูกนะ ทีนี้เขาบอกว่าเราต้องนับลูกบอลก่อน ลูกบอลมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่า นับพร้อมๆไปเลยเร็วๆนะลูกนะ
หนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่
สอง สี่
ห้า หกเจ็ด
หก
แปดเห็นไหมคะ
เจ็ดแปด
อ่า เพราะนั้นตรงนี้เขาบอกว่ามีลูกบอล
ลูกบอลมีแปดลูกค่ะ
อ่า แปดลูก เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มีลูกบอลแปดลูก แล้วนะคะ นักเรียนนำไปเล่น เห็นไหมคะ น้องอ้วนไหนนำไปเล่น นำไปเล่นกี่ลูกเนี่ย
สามลูกค่ะ
เล่นกี่ลูก
สามลูก
อ่าหนึ่งสองสามเห็นไหมคะนำไปเล่นสามลูก เหลือลูกบอลกี่ลูกตรงนี้นะคะ เห็นไหม เหลือลูกบอลกี่ลูก คำว่าเหลือลูกบอลนี่คือ
ลูกบอล
เป็นส่วนไหนของโจทย์ลูก
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าคำว่าเหลือลูกบอลเป็นส่วนไหนของโจทย์ลูก โจทย์อะไรลูก อันนี้คือโจทย์อะไร อ่ะทบทวนกันด้วยนะลูกนะ โจทย์ถาม จำได้ยังลูกจำได้ยัง โจทย์ถออาถาม
สาม
ส่วนลูกบอลแปดลูกกับลูกบอล สามลูกนี่คือโจทย์ทำไมลูก
นี่มีลูกบอลครบลูกลำดับที่หนึ่ง
อ่า อันนี้คือโจทย์บอกจำได้แล้วใช่ไหมคะ
หนึ่ง หก
อ่า นี่เราจะใส่ลำดับยังไง
หนึ่ง
โจทย์ถามนี่เราต้องทำไมลูก
นำไป
เอาไว้ท้ายสุดเลยใช่ไหมคะ
บทบอกที่สอง
ถูกเปล่า อ่า โจทย์ถามนี่ไว้ท้ายสุดเลย เราจะต้องบอกจำนวนรวมก่อนลูกลูกบอลมีเท่าไหร่
เหลือลูกบอลกี่ลูก
ก็คือตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะลูก
ที่
อ่า
ของโจทย์ตลอดเลยลูก
ก่อนนะคะลูก
ก็คือลำดับที่สาม
โอเค
นำเป็นเล่น
เขียน
อ่ะเพราะนั้นมีลูกบอลแปดลูกก็ต้องเป็น
สาม ส่วนที่
ลำดับที่โจทย์บอกมาลำดับที่เท่าไหร่ลูก
ออกคือ
หนึ่ง
ลำดับที่สาม
อ่ะใส่เลย
อ่า
น้ำ
ค่ะลูก
อันนี้ที่
อ่าลำดับหนึ่งนะคะใช่ค่ะ
หนึ่ง
ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลข
นักเรียนนำไปเล่นสามลูก
หนึ่ง
น้องอ้วนเนี่ยนะคะนำไปเล่นสามลูกให้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ลูก
กับสอง โจทย์บอก บอก
โจทย์ข้อที่หนึ่ง
แล้วก็เล่นไป
สอง
ลูกบอล
ลูก
อ่าใส่เลขสองในช่องสี่เหลี่ยมเลยลูก
แปดลูก
หนึ่ง
อ่าค่ะ
หนึ่งคำถามที่หนึ่ง
เหลือลูกบอลกี่ลูกคะ
หนึ่งเขียนเลขหนึ่ง
เหลือลูกบอลกี่ลูกคะ
หมายเลข
จ้ะอ่า
หนึ่ง
เหลือลูกบอลกี่ลูก อ่า อันนี้คือเขาโจทย์
แม่บอกเป็น
ถามว่านักเรียนไปเล่น
ทำไม
สามลูกใช่ไหม
เนี่ย
อ่า
ลูกบอล
เราต้องใส่
ใส่
มาเป็น
เลขสอง
ไปเลยลูก
สอง อันนี้โจทย์ถามถามข้อที่สอง
โอเค ต่อมา
แล้วเหลือลูกบอลที่ลูกข้อสาม
ใช่ใช่ อันนี้คือโจทย์ถามนะคะ ต่อมา
สาม
ส่วนที่
ลูกเห็นไหมตรงนี้นะ
สาม
ถามคือเลขไหน
ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขอะไร
เรียงลูกบอลกี่ลูกคือโจทย์ถามเลขไหนที่แม่บอกเลขถามก็เอาเลข
เห็นไหมคะ ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขอะไรลูก หนึ่งกับอะไร
หมายเลข
แม่ก็หนึ่งหนึ่ง
อ่าทำเครื่องหมายลูกน้ำด้วยนะหนึ่งกับสอง
หนึ่ง
สองค่ะ
อ่า เติมเลยค่ะ
เออ
เติมเลยค่ะ
ข้อนี้คุณแม่ชี้คนละข้อแล้ว
อ่ะส่วน
เนี่ยแม่ก็บอกอยู่ว่าโจทย์ถามคือ
ส่วนที่โจทย์ถามนะคะลูก ส่วนที่โจทย์ถามคือหมายเลขอะไรลูก
เออ นี่คนละข้อเลย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
หมายเลขสาม
อ่า ใส่เลยค่ะลูก สาม อ่า ใครใส่เสร็จแล้วตรวจสอบตัวเองนะคะ ทำเครื่องหมายถูกเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่า ทำเครื่องหมายถูกเลยนะลูกนะ
มันเขียน เขียนตามคุณ
โอเค พร้อมนะคะ เสร็จไหมคะ อ่า เราให้เรียงลำดับนะคะ เรียงลำดับโจทย์
หน้าที่เท่าไหร่คะครู
อะไรนะคะ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
หน้าที่เก้าสิบหกค่ะ
ปิงปองสีขาว
ต่อ ต่อจาก เอ่อ ชั่วโมง
ส้มเก้า
ของรองต้นน้ำนะคะ เมื่อวัน วันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะ
เป็นลูกปิงปองคุณครูค่ะต้องเขียน
เจอยังคะ
ถูกเหมือนคุณครูไหมคะเป็นลูกปิงปองสีขาว
อ่าต่อไปอะไรคะ หนึ่งจุดสองนะคะลูก เอาในกล่องเนี้ยจะมีลูกอะไรรู้ไหมลูก ลูกปิงปอง
ลูกปิงปอง
อ่า ลูกปิงปอง
ปิงปอง
แต่เขาโชว์เฉพาะ ให้เราเห็นเฉพาะลูกปิงปองที่มีสีอะไร สีส้ม
ปองค่ะ
สีส้ม อ่ะส่วนส่วนส่วนที่เขาปิดไว้เนี่ยลูก
ค่ะ
จัง
เป็นลูกปิงปองสี
คือเราเป็นอะไรวะ
สีขาว
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าลูกปิงปองเนี่ย สีขาวเท่าไหร่นะ แต่เขาบอกตรงนี้มาเห็นไหมคะลูก
ปิงปองคือต้องปิงปอง
ลูกปิงปองเก้าลูก แสดงว่าปิงปองทั้งหมดในกล่องนี้มีเท่าไหร่
มันก็แถวหนึ่งอันดับหนึ่ง
เท่าไหร่ลูก
เก้า
เก้าลูก ถูกไหมคะ
ค่ะ
เป็นปิงปองสีส้มที่เขาโชว์ให้เราเห็นแล้วนะลูก นับสิลูก หนึ่งสองสามสี่
เก้าลูกค่ะ
ห้า ถูกไหมคะ อ่า
ผมว่า
ใช่ เป็นลูกปิงปองห้าลูกตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นลูกปิงปองห้าลูกเราเขียนมาแล้ว แล้วก็มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มเก้าลูกตรงนี้เห็นไหมคะ
การเข้าใจไหมเนี่ย
อันนี้คือส่วนที่โจทย์ทำไมลูก
เข้าใจไหม
เปิดบอก
เออ เก่งมากเลย เก่งมากเลยลูก โจทย์บอก โอเคนะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูกนี่คือโจทย์อะไรลูก
โจทย์ถามค่ะ
เก่งมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โจทย์
จะเล่น เขียน
ใช่ไหมคะลูก โอเค คราวนี้คำว่าถามเลยลูก
เอาแบบที่น้องได้ไหม
ว่าเราจะให้ลำดับอะไรที่หนึ่งอะ ตรงไหนคะ อันดับหนึ่งเลยคะลูก ต้องบอกอะไรก่อนนะลูก รวมปิงปอง
ลูกปิงปอง
ขาวและสี
ลูก
อ่า
ค่ะ
ส้มเก้าลูกค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ รวมปิงปองเก้าลูกเป็นอันดับที่เท่าไหร่ลูก หนึ่ง ถูกไหมคะ อ่า
หนึ่ง
ต่อไปเมื่อรวมปิงปองขาวกับส้มแล้วเก้าลูก แต่เขาบอกเพียงปิงปองสีส้มห้าลูกตรงนี้เป็นลำดับที่เท่าไหร่โจทย์ลูก
อันดับที่สองค่ะ
สองค่ะ
จุดบอกครับ
อ่า ส่วนตรงนี้เห็นไหมคะลูก
หา
คือเป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก
มันง่ายกว่า
คือส่วนที่โจทย์ทำไมลูก
มันง่ายไปสอนอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่อง
ถาม
อันนี้
เป็นลำดับที่สามนะคะ อ้าว นี่เขาก็ถามเลยให้เราใส่นะลูก
ฟัง
ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขอะไรนี่ตรงนี้นะคะโจทย์บอกใช่ไหมคะ
นั่นไม่เลยนะ นี่ก็โมโหแล้ว
หมายเลขอะไรลูก หนึ่งกับอะไร
หนึ่งกับสองค่ะ
หนึ่งกับสอง ใส่ลูกมา ใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วยนะ อ่า
เขียนไปเลย
อ่าใส่
หนึ่งสอง
เว้นวรรคตัวเลขด้วยนะคะ
ข้างล่างแล้ว
ต่อไปส่วนที่โจทย์ถามคือหมายเลขอะไรคะลูก
ที่สามค่ะ
สาม อ่า ใส่เลยนะลูก
ค่ะ
อ่ะ เห็นนะลูก เสร็จไหม
ค่ะ
เสร็จไหมลูก อ่ะ ต่อไป เปิดหน้าห้าสิบเจ็ดเลยนะลูกนะ พร้อมไหมคะ
ชอบค่ะ
โจทย์ถามตรงนี้ อ่ะต่อไปนะคะลูก อ่า ไปดูไปดูภาพอีกแล้วลูกสถานการณ์ภาพที่เขาให้มาคืออะไร
โลโล
คืออะไรลูก อ่ะข้าวโพดข้าวโพดใช่ไหมคะอ่ะเขาสั่งว่านี่ลูกคำสั่งอยู่นี่นะ
ข้าวโพด
มีข้าวโพดอยู่หกฝัก
ลูก เขียนส่วนที่โจทย์ถาม เพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบ
ข้าวโพดอยู่หกฝัก
ส่วนที่โจทย์ถามตรงนี้นะลูกนะ อืมอ่ะ
สองสามสี่เกือบข้าวโพดกี่ฝัก
เรามาดูข้าวโพดกันลูก
หายไป
ข้าวโพด ที่อยู่ในถุงหิ้วเห็นไหมคะลูก
สี่ฝัก
อยู่ในถุงหิ้วนี่เท่าไหร่ หนึ่ง
สี่
สอง สาม สี่
ค่ะ
แล้วอยู่ข้างนอกถุงหิ้วอีก สอง สี่ แล้วนับรวมลูกเป็นเท่าไหร่ ห้า หก
หก
เออ
หก
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีข้าวโพดทั้งหมดหกฝัก ถูกต้องแล้วนะ ตรงนี้นะลูกข้าวโพดหกฝัก ใช่ไหมคะ แต่เขาขายไปตรงถุงหิ้วเนี่ย ขายไปสักสี่ฝัก
สี่ฝัก
เพราะฉะนั้นส่วนข้อโจทย์ในเรื่องข้าวโพดเนี่ยลูก เราจะสร้างเป็นโจทย์คำถาม เป็นคำถามว่ายังไง
เหลือ
ขาย
เหลือ
ข้าวโพดกี่ฝักค่ะ
โอ้โหปรบมือปรบมือดังๆให้เลยนะลูกเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเติมว่าเหลืออ้าวเขียนตามครูเลยนะลูก หอรอเอือเหลือนะลูก
เขียนว่าเหลือข้าวโพดกี่ฝัก มีอารมณ์ไหม
หอรอเอือเหลือ เหลือข้าวโพด
หารอเรือ
ใช่ไหมคะลูก ขายไปแล้วเนี่ย เหลือข้าวโพดกี่ฝัก
หอ
โอเคไหมคะ อันนี้คือคำถามใช่ไหม
เรือ
อ่า เหลือข้าวโพดกี่ฝัก
เหลือข้าวโพดกี่ฝัก
ขออะคอฝักนะคะ
หนูยังเขียนไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จใช่ไหมลูก
โพดกี่ฝัก
ตัวหม้อแกงเลย เอาบอขาวไม่ถูกค่ะ
ค่ะ อ่าเติมเลยนะลูกนะ
มาสิ เออนั่งตรงเลย
เหลือข้าวโพดกี่ฝักค่ะ
เอ
โอ้ โทข้าว
โอ โพด ข้าวโพด
เออพอโอดอโพดเห็นไหมน่ะ
อ่า
โอพอพานดอเด็กเร็ว
อโอดอโพดค่ะลูก ถูกต้องเลยค่ะ หอรอเอือเหลือ หอรอเอือเหลือ ขออาวอขาไม่โทข้าว พอโอดอโพด
บอก
กออีกีไม่เอกกี ขออากอฝัก ฝึกไปด้วยนะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ฝึกภาษาไทยไปด้วยนะลูก โอเค
เหลือข้าวโพดกี่ฝัก
อ่า เหลือข้าวโพดกี่ฝัก
เออ
เหลือ
พอพาน
เสร็จไหมคะ
อ๋อ แล้วเลยตอนแรกน้องมันเขียน
เสร็จค่ะ
เสร็จไหมลูกแต่ถ้าใครไม่เสร็จไม่เป็นไรนะลูก
พอให้
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นะ อ่า เด็กๆก็ย้อนกลับมาดูคลิปย้อนหลังได้นะลูกนะ อ่ะถ้าใครเสร็จแล้วทำเครื่องหมายถูกตรวจตัวเองเลยนะลูก
มีข้าวโพด เหลืองสี่ฝัก
ตรวจตัวเองเลยค่ะ
อืม
คุณครูผ่านนะ คุณครูไปข้อ สองจุดสอง นะลูกนะ ไปดูสถานการณ์ใหม่ลูก เอาแล้วค่ะ คราวนี้เป็นข้าวโพดคนละสีกันแล้วลูกเห็นไหม
ให้ดู
<laughs> สีอะไรบ้างคะ สีเหลืองกับสี
สีเหลือง
ค่ะ
อ่า สีเหลืองกับสีม่วง
สีม่วงค่ะ
ใช่ สีเหลืองกับสีม่วง
โอด
สี่
เขาบอกว่า
เอา
อ่า โจทย์บอกตรงนี้นะลูกนะนี่
ค่ะ และ
มีข้าวโพดนะคะ
เหลือง
ฝัก
ฝัก
มีข้าวโพดเหลืองสี่ฝัก เห็นไหมคะ
ม่วงสองฝัก
นับลูก
มีข้าวโพดสีเหลื สี่ผักและ
ข้าวโพดม่วงสองลูก
อ่านับหนึ่ง
ข้าวโพด
สอง
ผักค่ะ
สามสี่โอเคไหม ต่อไปและข้าวโพดม่วง
กัน
เหลืองสี่ฝักและข้าวโพดม่วงสอง
ฝักค่ะลูกข้าวโพดม่วง
สองลูกค่ะ
หนึ่งเขาเรียกฝักลูก
ครูคะฟ้ามาลองหนูออกกันนะคะค่ะ
สอง
จ้าจ้าลูกฝาร้องอ่ะโอเคลูกความปลอดภัยอ่ะ
ข้าวโพด
โจทย์เขาถามอะไรคือข้าวโพด
เดี๋ยวให้ดูคลิปย้อนหลังก็ได้ลูก อ่ะทีนี้เขาบอกแล้วข้าวโพด
เขาไม่ใช่โจทย์
เหลืองสี่ฝักข้าวโพดม่วง
มีหมด
ลูก
สี่ฝักนะคะ
ว่าข้าวโพด
ครู
อ้าว
เหลืองมันมาก
บอกว่าเห็น
ใช่ไหม
เด็กๆจะทำไงคะเนี่ย
ก็ที่โทรศัพท์เลยเขาดูได้ยิน
เด็กๆจะตั้งคำถามว่าไง คำถามข้อนี้
ข้าวโพดเหลืองมาก
มีข้าวโพด
กว่า
มีข้าวโพดอะไรลูก
มัน
มีข้าว
ลบ
มีฝัก
เหลือมากกว่าข้าวโพด ฝัก
ลบกับ
อ่าอ่าเนี่ยฟังนะลูกนะมีคนตอบถูกแล้วลูก
สีฝัก ข้าวโพดเหลือง
มีข้าวโพดเหลืองมากกว่าข้าวโพด
อันนี้สถานการณ์นี้เขาให้เราเปรียบเทียบแล้วว่าน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะอ่ะครูจับคู่แล้วกันเนาะ
เรียนเลย แม่บอกมาแล้ว
ให้จะได้เห็นชัดนะลูกอ่าตรงนี้นะลูกจับคู่นะ
เหลืองมาก ใช่ปะ
นะลูกอ่ะหนึ่งสองเห็นไหมคะ
มากกว่าข้าว
อ่าเพราะนั้นเราอาจจะเขียนได้สอง
ฝัก
อันแม่บอกแล้วว่าให้เรียนแล้ว
คำถามนะตรงนี้นะ คำถามแรกก็คือข้าวโพดเหลืองก่อนลูกมี มออีมีนะลูก
ข้าวโพด นะคำว่าโพด
อามี
ข้าว
ใส่ ใส่ตัว
มี
โพด
เนี้ยใส่
ข้าวโพด
เออข้าวโพด
มีข้าวโพด หรือว่าทั้งหมดทั้งหมดก่อน
เหลือง
เหลือง หมดเหรอ
มีข้าวโพดเหลือง มากกว่า
เหลือง หัวรอเอืองงอเหลือง
ข้าวโพดม่วงกี่ฝักใช่ไหม มากกว่ากี่ฝัก ลบ
มากกว่า
เอา ข้าวโพดเหลืองมีสี่ลบสอง
ข้าวโพดขาวอันนี้ต้องเขียนยาวหน่อยนะลูก เดี๋ยวมันจะต้องชัดเจนเลยนะลูกว่าเป็นอะไร
โอ้ยม่วงอะไรนะ
ข้าวโพด ข้าวโพดม่วงบอกข้าวโพดขาวเลยนะคะลูก
โพดเหลือง
ข้าวโพดมออัวงอมวงไม่เอกม่วง กี่ฝัก
มีเหลือง
เขียน
สามสองส่วนเก้า
เหลือง
มากกว่า หมอม้า
ซึ่งบ่หมวนหัวดี
นะ
เออถูกแล้ว
ๆทำเขาว่า
ทีนี้
กว่า
เด็กๆเขียนอันนี้เติมพอนะลูกแต่คุณครูจะอธิบายให้หนูเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
เขาเอื้องงอ
ก็คือ
โพดเหลือง
สระอา
เมื่อกี้เราเปรียบเทียบ
งออาปอ
มากกว่าใช่ไหมคะ
อา
ข้าวโพดเหลืองมากกว่าใช่ไหมลูก
ทำไมมันมาก ไหมอ่ะมากกว่า
แต่คราวนี้คุณครูย้อนกลับบ้างเอาเป็นข้าวโพดม่วงบ้างนะลูกนะอ่ะคุณครูจะบอกว่า ตรงนี้นะหนูเขียน
อ่า
กว่า
ประโยคเดียวเลือกประโยคใดก็ได้ลูกมี
ต่อไก่
โอ
ข้าวโพด
โอ โอ อา
โอ วอ
ตรงสระว
ม่วง นะคะมออวงงอมวงไม่เอกม่วง
กว่า
ม่วง
มันต้องอยู่ตรงมอ
น้อย
ข้าวโพดเหลืองมากกว่าใช่ไหมเนี่ยมันมีเยอะกว่า
น้อยกว่า
โพดม่วง
จ้า
ใส่ข้าวโพดม่วง
เข้าใจว่า
ข้าวโพด
มีข้าวโพดม่วงน้อยกว่าข้าวโพดเหลืองสี่ฝักเขียนได้สองอย่างใช่ไหม
เออ
อ่าเขียนได้สองอย่าง
เขียนแค่อันเดียว
ข้าวโพด ม่วงน้อยกว่าข้าวโพดเหลือง หนูเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะลูกไม่ต้องสองอย่างละค่ะลูก
ข้าวโพดมากกว่าข้าวโพด
อันนี้อธิบายให้หนูเข้าใจไงคะ
เขียนข้าวโพด ข้าวโพด
เหลือง
โยม
ความ
กี่
ไข่
พอบอก
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเลือก
กูก่อนเลยที่
เลือกเพียงคำถามเดียวนะลูกนะเลือกเพียงอันเดียวค่ะเลือกเพียงหนึ่งเดียวนะคะไม่ต้องเขียนสองอย่างนะลูก
วันนะ
ดูเรื่อง
อ่า
เดียวค่ะ
ค่ะ
เสร็จค่ะ
หนูจะเลือกมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะจะถามยังไง
ฮอร์โมน
อ่า
ก็ได้ถูกทั้งสองอย่างเลยนะคะ
ขอแหวน
โอเคไหมคะลูก
ไม่ต้องมีไหมขาดเข้าใจไหม
เขียน ครูดิ
โพดม่วงกีฟัก
คุย ไว้แล้ว
คือทำ
ค่ะ
เขียนคำว่ากี
ทำตามไปเลยนะลูกนะ
ตอน
มีใครเสร็จยกมือสิลูก
ก็
น้องพลอยใสเสร็จยังคะ น้องพลอยใสเสร็จไหมลูก
กี
ข้าวโพดเขียนข้าวโพด
เปิดไมค์ลูก
แล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
กี
นะคะลูก
ท้องแรงมากเลย
เอ่อพีรพลแล้วคะลูก
เสร็จแล้ว
พีรพลเสร็จไหมครับ
วอแหวน
วอแหวนไม่ใช่
อืมพีรพลเสร็จแล้วนะลูกนะ
อืม อืม
ข้าวโพดคำว่าโอดอโพดสระโอ
เนี่ย เฮ้
เราโอข้าวโพด
มี เหลือง
พอพาน
ข้าวโพดม่วงกีฝัก
อ้าวโอเคค่ะ
มี มี
พอไหมคะ
ฝั่ง
เดี๋ยวจะได้ไป
ม่วงกีฟ้า
ต่อนะคะลูกนะเราไปดูต่อนะคะลูก
ข้าวโพด
อ่ะ
สลับกัน
ถ้าใครไม่ทันนะลูกอะไรนะลูก
ม่วง
เอกวอแหวน
ธันทพรธันทพรเสร็จไหมคะ น้องธันทพร
ออวนมาเรื่องม่วงขอแหวน
น้องพันธธรใช่ไหมทันธัญธรโทษทีค่ะ
ขอไข่
น้องธัญธรถูกเสร็จไหมคะ
ปักคำนี้ถูก
เสร็จแล้วค่ะ
ธัญธร ธัญธรเสร็จแล้วใช่ไหมคะเก่งมาก
เลือกกัน
เสร็จแล้วค่ะ
เลย หนูเลือกอะไรลูกหนูเลือกเปรียบเทียบมากหรือน้อย
ข้างหลัง
หนูเลือกอะไร
หางยาวไม่ได้ของขึ้นนะ
โอ้โห
ขอฝาก
อ่ามาก เสียงไม่มีเลยลูก
ไม่จะได้
ไม่ได้ยินเสียง
แม่เขาไม่ต้องแล้วนะ ไม่ต้อง
มากกว่าใช่ไหมคะอ่ะ ผ่านนะลูกเนาะเดี๋ยวจะไม่เสียเวลานะลูก
อ่าน
อ่าต่อไปนะคะ มาดู
เพิ่งเข้าเรียนเปล่า
ภาพต่อนะคะลูกนะ
ทุ่งนา
เพิ่งมาครับ
ภาพต่อไปนะ เป็นเรื่องอะไรลูก
โดนัท
อ่าเป็นเรื่องขนมโดนัทใช่ไหมคะขนมโดนัทกลม กับขนมโดนัทเกลียวนะคะ ในกล่องนี้ลูกในกล่องนี้นะคะ นะลูก
อืม
เขาจะมีขนมโดนัททั้งหมดแปดชิ้นเห็นไหมคะตรงนี้ลูกนะสิ่งที่โจทย์บอกมาเนาะมีโดนัทแปดชิ้นเห็นไหมคะ
ไหนลูก
อืม
แปดชิ้นสี่ชิ้น
เขาให้หนูนำข้อความที่กำหนดให้เขียนเป็นประโยคนะคะ
แปดชิ้น
จากโจทย์ปัญหาการลบนะคะ
นี่สี่ชิ้น
อ่าใช่ค่ะเป็นโดนัทกลมหนึ่งสองสามสี่สี่ชิ้น
สี่ชิ้น
เนี่ย
เห็นไหมคะเป็นโดนัทกลมสี่ชิ้น
บอกมา ผม อย่าเพิ่ง
เป็นโดนัทเกลียวกี่ชิ้น เห็นไหมคะตรงนี้นะคะเป็นโดนัทเกลียวกี่ชิ้นโดนัทเกลียวอยู่ในนี้ลูกในกล่องที่เขาซ่อนไว้เนี่ย
เป็นโดน
ตรงที่เราไม่เห็นเนี่ย
ท้ายอย่าลืม
นะคะตรงนี้นะ
สุดท้าย
เอาละค่ะ
นักกลมสี่
ที่สาม
เดียวก็มีสี่
เรามาสร้างโจทย์ปัญหากันลูกเราจะเขียนอะไรก่อนเอ่ยเขียนอะไรคะ เราจะเขียนอะไรคะ
อืม มีโดนัททั้งหมด
เอาอะไรอันดับหนึ่งลูกเอาเขียนอะไรอันดับหนึ่ง ต้องบอกโดนัททั้งอะไรลูก
มีโด มีค่ะ
นะ
มี มีอะไร
ต้องบอกโดนัททั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ทั้ง
ถูกไหมคะ
ชิ้น
อ่าเขียนเลยค่ะลูกอันดับแรกคือมี
แล้ว
ดอโอโด
อันนี้อันดับหนึ่ง อันดับสามอ่าอันดับสองแสดงว่าที่เหลือ
อ่า นออะดอนัท อ่า
สอง
มีโดนัททั้งหมด
ทีนี้ก็ลอกลงโจทย์ปัญหานี้เลยลูกอ่ะเอาอันดับหนึ่งลอกให้เสร็จก่อน
ทั้ง หอมอโอดอหมดนะลูก
อ่ะ
มีโดนัททั้งหมดแปดชิ้น
เร็ว
ม
อ่า
ๆไม่ต้องเก็บไว้มากก็ได้
ต่อไป ลำดับที่สองคือเป็นโดนัทอะไร เป็นโดนัทเกลียว
โดนัท
ติดติดกันอย่าเว้น
นอเอนอเป็นนะลูก
ไม่พอ มีโดนัทนออะนัท
ดูข้างบนก่อนดูหนูก็เขียนข้างบนก่อน
นัทกอรอเอียวอเกลียว กอรอ
นะ
เอีย กอรอเอียวอเกลียวนะลูก
ทอ ทั้ง
เป็นโดนัทเกลียวเออโทษทีเป็นโดนัทโดนัทกลมค่ะลูกโทษทีนะคะลูกเป็นโดนัทกลม
นอทางทางไม่โท
เป็นโดนัท
ไม่โทร
หอมอ
เป็นโดนัทกลมก่อนนะลูก สี่ชิ้นค่ะชออี นอชิน
อ
ไม่โทชิ้น
โอ
อ่า
หมด
คำถามคือเป็นโดนัทเกลียว
จะเลขแปด
เขียนติ๊กลอกตามนี้เลยไม่งั้นแม่จะให้ไล่ลำดับไว้ทำไมเล่าเออ เขียนเขาทีละมันเสร็จหรือยังเล่าอ้าว
เป็นโดนัทเกลียวกอรอเอียวอเกลียวลูก
โดนัทกลม
อ่า
โอ้ขุนมึงดูสิ
กี่ชิ้น
เลขแปดเว้นวรรคคือเขาแด อันให้ติดบ่ติด
เขียนสองคำหรือเขียนคำเดียวคะ
อะไรนะลูก
มีไหมวะ
เขียนสองคำหรือเขียนคำเดียวคะ
เขียนตามนี้หมดเลยลูกวันนี้ นะคะ
ชออีมึงดูหน่อยสิชอช้างขอไข่
ค่ะ
อันนี้ต้องเขียนหมดเลยลูกอันนี้คือโจทย์อะไรลูก
เยอะ
อ่าโจทย์ปัญหาทั้งหมดของเรื่องโดนัท
มึง
กลมกับโดนัทเกลียวนะคะ
ชออีชิมิโทชินอันนี้หมดแล้วไปไหนอันดับสอง
อ่า
ต้องเขาเขียนได้สอง
เออเขียน
หนูแม่บอกว่าอาบน้ำอาบน้ำอาบเปิดเปิด เปิดเปิดเปิด
ได้ไหมคะลูก
เบิ้งเนี้ย
น้องพลอยใส เขียนป่ะลูกน้องพลอยใส
โต
พลอยใสเขียนยังคะลูก
เว้นวรรคนะ
เขียนแล้วค่ะหนูเขียนรอครูค่ะ
ใส่คำ
อ๋องั้นหนูตรวจสอบเลยลูกก็ถูกไหมถูกไหมคะลูก ที่หนูเขียนถูกไหมคะ ถ้าหนูเขียนถูกหนูใช้เครื่องหมายถูกเลยนะลูกนะ แต่ถ้าไม่ถูกหนูแก้เลยนะคะลูก
บัว
อ่าหนูหนูตรวจไปเลยลูก ถ้าหนูถูกหนูทำก่อนก็ดีมากเลยนะคะ อ่า ถ้าถูกทำเครื่องหมายถูกด้วยตัวเองเลยลูกนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เปิดลงมาเรียนนะคะ คุณครูแต่ละท่านก็จะตรวจของนักเรียนแต่ละคนนะคะ อ่า ตรวจความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ อ่า อ่ายังเขียนอยู่นะน้องพีรพลก็ยังเขียนอยู่นะลูกเออหลายคนยังเขียนอยู่นะคะ
เวลา
เอาขึ้นบรรทัดมา
เออเดี๋ยว
ม
ย้อนย้อนหลัง
ม กอ
เขียนตามครูลูก
อ่าน้องพีรพลเสร็จแล้ว เออน้องพีรพลนี่ดีมากเลยพลอยใสเหมือนกันนะลูกนะ
เป็นโดนัท
หลายคนเลย นะพอพอพอไม่พูดก็ปิดไมค์เลย
กอโอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นะคะเก่งมาก พอพูดก็เปิดนะคะ เปิดไมค์ใช่ไหมคะ
ก็ยัง
สี่ เป็นยังแบบเขาอ่ะเออ
อ่ะยังมีเพื่อนๆยังเขียนอยู่นะลูกเนาะ
ก็ชออีกนอชิงไม่โทชิน
รอโอโดลูก รอโอ
โอ
แล้วค่ะ รอโด
ชิน
ค่ะ
เขียนเร็ว งอ
นอนหนูนอน
แล้วไหน
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เป็นแบบ
โอเค เยี่ยมมากเลยนะคะอ่ะไปดูภาพสถานการณ์อีกนะลูก
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อเหรอ เยอะไหมคะลูก เยอะไหม
ไอ้ถามก็ไม่ได้ครูนี่รำคาญมันที่คำนี้แหละ
เยอะไหมลูก มันจะเหลืออีกภาพหนึ่งนะลูกนะ ก็คือเรื่องหมวก
ไม่เป็นไร
เอางี้ละกันเนาะลูก ถ้าใครยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยเปิดคลิปย้อนหลังแล้วกันนะลูกเนาะ เพราะว่าเราจะได้อ่าจบในเรื่องนี้นะลูกนะสำหรับวันนี้เนาะ อ่า มาดูสามจุดสองแล้วกันลูกนะ
งอ
อ่าโอเคค่ะ
ยาเห็นไหมเอียเอ็น
เป็นเรื่องหมวกนะคะ ลูก มีหมวกสีขาวกับสีดำนะคะ
เอาลูก
ร้อนใส่สองตัว
เขาบอกเลยว่าหมวกสีขาวนี่กี่ลูกเนี่ยกี่เอกกี่ใบคะลูก หนึ่ง สีดำ สีดำ สีดำ
อี
น้องกัน
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
มันง่ายแล้ว
หก เจ็ด แปด แปดถูกไหมคะ
สระอีตรงรอเรือ
ครับ
ไปรอลิง
มีกี่ใบ
หมวกสีขาวน้อยกว่าหมวกสีดำกี่ใบ
วอแหวนเร็ว
เอามาทำกันค่ะ
สีขาวน้อยกว่าหมวกสีดำกี่ใบ นี่คืออะไร คำอะไร โจทย์อะไร
ๆอีไม่เอก
โจทย์ถามค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ถาม
เยี่ยมมากเลยลูก
รออี
ส่วนสองอันนี้คือโจทย์ทำไมลูก
อี
โจทย์ถามค่ะ
อ่า
ที่หลังสระอีนะ
ส่วนหมวกสีขาวกับสีดำนี่คือโจทย์ทำไมลูก
กูเลย
บอก
ได้ลงเรือ
เนาะคุณก็ยังเป็นคนมึนแบบนี้ มึนเกินว่ะมึงอะ เนี่ยแค่เนี้ยมันยากไงชออีนอชิงไม่โทรชิงเร็ว
โจทย์ตอบค่ะ
ใช่
นี่ประทัน
อ่ะ ดังนั้นเราก็เขียนไม่ยากแล้วลูก เราจะเขียนอะไรก่อนลูกลำดับที่หนึ่ง
มาบอกกันอย่าง
เขียนอะไรก่อนคะ สีอะไรลูก
อันนี้เขียนดิ
มีค่ะ
หมวกสีอะไรหมวกสีอะไร
หมวกสีขาวค่ะ
ไม่ใช่ลูกหมวก
หมวกสี
ทอง
สีอะไร
สีดำค่ะ
ได้อ้าวสีดำลูกเอาเขียนเลยลูกหมวก
ดำค่ะ ดำครับ
หอมออัวกอหมวก
อืม ไม่ในเห็นว่าน่ะ
สีดำ
หมวกสีขาว หนึ่งเนี่ยเขาบอกมาหมวกสีขาวหนึ่งใบ ถ้าการลบต้องเอาอัน
แปดใบ
มีหมวกสีดำเท่าไหร่หนึ่ง
ลำดับที่หนึ่งนะคะ
ห้าหกเจ็ดแปด
ลำดับที่สองคืออะไรต่อลูก
เนี่ย ล่าง
หมวกสีอะไร
ขาวหนึ่งใบ
อ่าหมวกสีขาว
หมวก หมวกสีดำแปดใบ
สีขาวหนึ่ง
เก่งมากเก่งมากค่ะลูก
บอก สีขาวกับ
ร้อย
ลำดับ
หมวกสีดำกี่ใบ
อ่า
เนี่ย
ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามเห็นไหมตรงนี้ใช่ไหมคะ
โจทย์
อ่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่
ถามเขียน
อ่าเขียนเลยค่ะลูก
น้อยกว่า
เม็ดจะตายเนี่ย
อืม
อ๋อมออัวกอหมวกนะลูกนะ
ถ้าเขาถาม
หมวกสออีส
อี
ขอสีขาว
การลบเขา เยอะ อันไหนเยอะกว่ากัน
น้อยกว่า
แปดเยอะกว่า
นออยนอย ไม่โทน้อย น้อยกว่า
อ่า ได้อันดับหนึ่งกับสามแล้วเหลืออันดับอะไร
หมวกสีด
หมวกสีดำแปดใบ
อันดับ
สีขาวหนึ่งใบ
อ่า
ขาวนั่นแหละ
ตอยเขียนหนึ่งข้ออะไร
หมวกสีดำแปดใบหมวกขาวหนึ่งใบหมวก
ำน้อยกว่า
เอ
ดำ
หมวกสีดำกี่ใบ
ใบ เขาที่ก่อนแล้วก็ไม่กล้าเขียนต่อ
เขียนเสร็จเขียนปุ๊บลบปั๊บกูก็บอกเข้าใจ เขียนแบบบอกต้องลบกูจะเอาอย่างลบความนี้แหละ
เสียง เห็นไหม
เอาละค่ะลูก อ่าเป็นท้ายบทพอดีนะลูกนะ นะคะ
ขาว
อ่าท้ายบทพอดีลูกในในหน้าอ่าการสร้างโจทย์ปัญหาโดยดูจากภาพนะคะเอาละค่ะ ในข้อนี้ลูกคุณครูให้เวลานะคะเด็กๆเขียนไปได้เลยนะคะเพราะเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะคะอ่าเพราะนั้นในชั่วโมงนี้คณิตศาสตร์นะลูกนะ เราก็จะเรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะจากภาพนะคะ และเราก็นำสามารถเขียนโจทย์ปัญหาได้นะคะ ค่ะ
สีดำกี่ใบ
เอาละค่ะคุณครูจะให้เวลาจนกระทั่งอ่าเวลาของชั่วโมงคณิตศาสตร์หมดนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
อันดับหนึ่ง
ไป
สอง
ได้ค่ะ
ทำไมต้องให้บอกเขียนต่อไปเลย
อ่า เพราะนั้นในในในเรื่องของ
เสร็จแล้วค่ะ
การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนี่ก็จบนะคะในในชั่วโมงในชั่วโมงนี้นะคะ อ่า
เสร็จค่ะ
เดี๋ยวพบกับคุณครูในชั่วโมงหน้านะลูก สิบโมงเช้าวันศุกร์นะคะ
บอกให้นั่งดีๆตั้งนั่ง
สิบโมงเช้าวันศุกร์นะคะพบกับคณิตศาสตร์นะกับคุณครู
หาทำไปเรียนนั่ง เลย
กับครูเล็กจันทิมานะลูก
เสร็จแล้ว
เออ
อ้าว เดี๋ยวเราจะลากันเลยนะลูกนะ ใครที่เสร็จแล้วก็อาจจะไปพักเบรกนะคะ เตรียมตัวเองเรียนคอมพิวเตอร์กับคุณครูโมใช่ไหมคะ เรียนสนุกไหมลูกกับคุณครูโม
สนุกสนุก
สนุกนะคะคุณครูโม
ค่ะ
เอ่อแปลกๆมาให้แต่ละชั่วโมงมากเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ อ่าในชั่วโมงวิทยาการคำนวณเนาะ อ่าเด็กๆจะได้
ไอ้หนูก็ชอบวิชาของครูจันทิมา
ใครชอบคะลูกโอ้โหธัญธรใช่ไหมคะ โอ้โหน้องธัญธรคิดถึงครูไหมคะ ไม่ได้มาหลายวันนี่คิดถึงไหมคะลูก
คิดถึงค่ะ
ครูก็คิดถึงเด็กๆเหมือนกันนะลูกนะนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ โอ้ หลายคนเก่งมากเลยอ่ะใครที่จะอ่าเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะไปเตรียมตัวเรียนเรียนวิชาต่อไปก็ก็อ่าออกได้เลยนะคะลูก
สวัสดีครับเสร็จแล้วครับ บอกคุณนี่
แต่คุณครูคุณครูให้หมดเวลาไปเลยเนาะเ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับก่อน
พราะว่ามีหลายคนยังเขียนไม่เสร็จ
สวัสดีค่ะ
ค่ะลูก สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่ะใครเสร็จก็ค่อยออกไปเลยลูก
สวัสดีค่ะ